ไม่พรุ่งนี้เรียนวิทย์หมดเลย
สวัสดีจ้า สวัสดี อ่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อ หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย เมื่อวานเราจบกันหน้าที่
ร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบ
ทำไมไม่มีของพวกหนูเลยอ่ะทำไมมีแต่ห้องมสี่
ฮะ มีมีมี
ไม่มี
เอ่ย ตรงนั้นอย่าเสียงดังนะ เพราะว่าเสียงมันจะเข้ากล้องหมดเลยนะ
สวัสดีค่ะชื่อกัญญารัตน์
นะจะเป็นสี จะเป็นสีม่วงเพราะเป็นเข้ากล้องนะ
ชื่อกัญญารัตน์ค่ะ
เมื่อวานเราจบหน้าร้อยสิบสั่งการบ้านข้อที่สองไปถูกต้องไหมโลก อ่า วันนี้
สั่งการบ้านได้เหรอ
สั่งการบ้านสิ วันนี้เราจะเฉลยการบ้านไม่เฉลยอะเดี๋ยวค่อยเฉลย
ปากกาแดงเหรอ
ขอตรวจก่อน วันนี้ให้ดูข้อที่สามโลกข้อที่สาม
พิมพ์ ปากกาแดงเพื่อนไปไหน
เราจะเรียนเรื่องสิ่งที่เรียกว่าความน่าจะเป็น
ว้า
อย่าเสียงดังโลกอย่าเสียงดัง ความน่าจะเป็น
เอาไปตั้ง
เอ้ยขอโทษที ความต่อเนื่อง แต่วันนี้เราจะใช้ความต่อเนื่องของฟังก์ชันเนี่ยในการหาค่านะจ๊ะ อ่ะ เราบอกว่า เอฟ เอ็กซ์ ของเรามีค่าเท่ากับ ครูตกขอบไหมเนี่ย ครูตกจอไหมฝน
โตค่ะ
จริงปะนะ
จริงอาจารย์ครึ่งเดียวเลย
อาจารย์ลองขยับมาเนี่ย
เหรอ ต้องเริ่มตรงนี้เหรอ เลน y ไม่ได้
ใช่
เลน y ภาพไม่ชัดนะ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก k โดยที่ x มากกว่า สอง นะ และก็เท่ากับ kx กำลังสอง เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง นะ
เนี่ยคืออะไร
เขาบอกว่า จงหาค่า k ที่ทำให้ จงหาค่า k ที่ทำให้ เอฟ เอ็กซ์ ต่อเนื่องตลอดช่วง
จดไหมคะอาจารย์
อ่า จดลูก ตอนนี้เราอยู่ที่เพจหนึ่งร้อยสิบ อ่า เพจร้อยสิบ เพจร้อยสิบของเราบอกว่า กำหนดให้ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับเท่านี้ อยากให้มันต่อเนื่องทุกจุด การที่ฟังก์ชันจะต่อเนื่องทุกจุดเนี่ย มีสามกรณีที่เราจะต้องคิดคือ หนึ่ง คืออะไรโลก ส่วนห้ามเป็นศูนย์ ส่วนเป็นศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะ
ไม่มี
ไม่มีตัวส่วน สอง square root ห้าม ติดลบมี square root ไหม ไม่มีสาม ฟังก์ชันห้ามแยกช่วงอ่ะแยกช่วงได้แต่ว่าตรงช่วงมันจะต้องต่อเนื่อง ครูถามข้อที่สาม มันมีแยกช่วงไหม
ไม่
มีไหมแยกช่วง
ไม่
อะไรอะตรงไหน
ทำไมไม่มีล่ะ มันแยกช่วงไหมเนี่ย แยกช่วงมันแยกช่วงอยู่เห็นไหมเนี่ยเรียกว่าฟังก์ชันแยกช่วง
แยก
แยกช่วงที่จุดไหน
ที่จุดสอง
จุด x เท่ากับสองถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้เกิดกรณีที่มันแยกช่วงแล้วพอมันแยกช่วงจุดที่เป็นรอยต่อต้องเป็นยังไงโลก
ต่อ
มันจะต้อง
ไม่ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องกัน
เอา
เราจะพิจารณาที่ฟังก์ชันแยกช่วงเพราะบริเวณที่แยกช่วงมันต้องต่อเนื่องกันอ่ะตอนนี้ถ้าเราวาดกราฟเล่นๆวาดกราฟเล่นๆนะ
นอนเล่นนะเนี่ย
กราฟฝั่งนี้เนี่ยมันดุกดุกดุยดุยมาจากไหนไม่รู้แต่รู้ว่าต่อเนื่องหมดเลยเพราะส่วนไม่เป็นศูนย์รูทไม่ติดลบโอเคปะทุกบริเวณหาค่าได้หมดและไม่มีแยกช่วงบริเวณนั้น กรณีล่างก็ ดุ้งดุ้งดุยดุยเหมือนกันน่าจะเป็นพาราโบลานะ แต่จุดที่จะมีปัญหาคือจุดเนี้ยเราอยากรู้ว่าจุดที่มันเข้ามาทางซ้ายกับทางขวามันเท่ากันไหมแล้วมันเข้าไปที่ ฟังก์ชันเดียวกันหรือเปล่า ถ้าสามอันนี้เท่ากันต่อเนื่องตลอดแต่ถ้าไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้น มันจะขาดมันจะไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราจะหาค่า k ที่ทำให้มันต่อเนื่องกัน โอเคนะเราจะหาค่า k ที่ทำให้มันต่อเนื่องกัน อ่ะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เราจะหาค่า k ที่ต่อเนื่องกัน เราก็จะบอกว่า เราจะอ้างความต่อเนื่องว่าลิมิตอะไรโลก x เข้าใกล้เลข สองทาง ซ้ายต้องเท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้สองทาง
ขวา
ขวา แล้วก็เท่ากับ f ของเลข
สอง
สองถูกต้องมองเห็นไหม ไม่เห็นครูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เอ้า
บ้านใครรับจัดไฟบ้านงานเปล่า ขอยืมไฟมาต่อตรงนี้นะ
โอ้โห
ฮะเครื่องไฟใช่ไหมเขาเรียกอะไร ฮะ
พี่อาจารย์เยอะแยะ
ใช้กล้องแทบไม่เห็น
เออ ฮะ
ใช้กล้องแทบไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยใช่ไหมสีน้ำเงิน เออสีสีน้ำเงินสีน้ำเงินยี่ห้อนี้ไม่ดีเลยอะ แชร์ด้วยนะเผื่อโฆษณาเข้า
แต่อาจารย์บอกว่ามันไม่ดีไปแล้วเมื่อกี้
ฮะ
อาจารย์บอกไม่ดี
เออสีน้ำเงินยี่ห้อนี้ไม่ดีเลยแต่สีดำดีนะลบออกดี
อ่าโอเค
อืม จะส่งสีน้ำเงินดีๆมาก็จะดี <laughs> อ่ะเราบอกว่าลิมิตเข้าใกล้สองทางลบเข้าใกล้สองทางลบใช้ฟังก์ชันบนหรือฟังก์ชันล่าง
ฟังก์ชัน
ฟังก์ชันบน
บนล่างล่างล่าง
ล่างเพราะสองทางลบมัน
น้อย
น้อยกว่าสอง อ่ะเราก็บอกว่า k อ้าว พูดไม่ทันขาดค
ไม่ดีอาจารย์
ำโมโหโมโห
มีกล้องอยู่นะคะ
k คูณกับเลขอะไรโลกอ่ะเอางี้ก่อน kx กำลังสองก่อน ค่อยๆไปทีละขั้น เมื่อวานไปสอนพิเศษมา เด็กบอกว่าอาจารย์ คุณหนุ่มคะ ช้าหน่อยค่ะเพื่อนตามไม่ทัน <laughs> ถ้าคุณเร็วไปบอกได้นะ
ในกล้องไม่เห็นเลย
อะไรนะ
ในกล้องไม่เห็นเลย
ในกล้องไม่เห็นเลยเหรออ่ะเปลี่ยนปากกา ลิมิต x เข้าใกล้สองฝั่งลบ ซึ่งใช้ฟังก์ชัน kx กำลังสอง สองฝั่งบวกใช้ฟังก์ชันบนหรือฟังก์ชันล่าง
ฟังก์ชัน บน
บนเพราะสองฝั่งบวกมัน มากกว่าสองถูกต้อง
เออมันก็จะเก่งเกินไปนะ
สอง x บวก k บวกอ่าเท่ากับ เอฟ สอง ใช้ฟังก์ชันบนหรือฟังก์ชันล่าง
ฟังก์ชันล่าง
ฟังก์ชันล่าง
ฟังก์ชันล่างเพราะมัน
เท่ากับสอง
เท่ากับสองต้องเขียนไหม
ไม่
ทำไมถึงไม่ต้องเขียน
เขียน
เขียนก็ได้
ไม่ มันไม่ต้องเขียนก็ได้ เขียนก็ได้นะ แต่ไม่เขียนก็ได้ ทำไมถึงไม่ต้องเขียน
เพราะว่า สอง x มันมีเท่ากับแล้ว
เพราะว่า
เท่า
มันเท่ากับ
สอง
สอง
ลิมิตทาง
ทาง
ทาง
บวก
ขวา ซ้าย
ทางซ้าย มันใช้ฟังก์ชันเดียวกันไม่ต้องคิดแล้ว โอเคปะแต่ถ้ามันใช้คนละฟังก์ชันก็จับเท่ากับอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
ไปมั่วแล้ว
อ่ะ เอาสองไปแทน สอง x กำลังสองเป็น
สี่
สี่ คูณกับ k นะ สองกำลังสองเป็นสี่คูณ k ก็ได้ สี่ เค โอเคปะจ๊ะ
จะ
เท่ากับ เอาสองไปแทนตรงนี้ ได้ สี่บวก k โอเคนะ สี่บวก k ย้ายข้าง ย้าย k มาลบเหลือ อ่ะ สี่ เค ย้ายมากลายเป็นลบ k เท่ากับ สี่
อ้าวทำไมอ่ะ
ใจเย็นดิ ย้ายนี่มา ย้ายนี่มา สี่ เค ลบ k เหลือ
สามเก
สาม เคเท่ากับ สี่ เค เลยเท่ากับ สี่ส่วนสาม จบหนึ่งข้อ อ้าว จดลงไป ง่ายไหม
อ๋อ
อ้าวไม่ลง
อะไรนะ
โอเคนะจ๊ะ
จรา
ฮะ งง
ไหนอ่ะ
เนี่ยร้องเพลง เราจะทำตามสัญญา
โอ้โหอาจารย์หกหัว
หมดแล้ว เพราะว่า เพราะว่าอันที่เจ็ดไม่ได้ละ เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวโดนแบน เออ
ในใจ
วันนั้นอัดวิดีโอ แล้วที่สอนพิเศษมันมีทีวีอยู่ข้างๆใช่ไหม แต่เราใช้กระดานสอนก็เลยเปิด เปิดเพลง แล้วทุกคนก็เงียบทำโจทย์ เสียงเพลงก็เข้าไปในไมค์ มันแบนวิดีโอนั้นเลย
โอ้ย
ผิดลิขสิทธิ์ทั้งๆที่ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะ
ไอพิมพ์ เหมือนในไลฟ์สดวันนั้นอะ
ใช่เหมือนในไลฟ์สดอะอาจารย์มันก็
อื้อหือเออ
ในไอจีอะไอพิมพ์เปิด
มันก็อย่างนี้
สรุปวิดีโอนั้นต้องเอาไปลง Facebook เพราะว่า YouTube แบน พอเปิด YouTube ไง
มันติดเหลืองเหรออาจารย์
เปิดวิดีโอใน YouTube ไง แล้วห้องมันเงียบอ่ะ ก็กลายเป็นว่าวิดีโอเข้าไปหมดเลย อะไรอะไรอะไร แม่ซื้อ แม่ซื้อไอ้เมฆ
อ่ะข้อหนึ่งตัวไหน
เขาจะเอาตัวกลับไปนะเนี่ย
เอ้าอาจารย์อะไรอะ
เอาแล้ว ฮะ เมฆต้องระวังตัวนะช่วงนี้ ข้อต่อไปทำเป็นการบ้านโลกสอง ใหญ่
อู้
สองใหญ่ตรงไหนคะ
ของใหญ่ไหนคะ
สองใหญ่หรือสองเล็กคะ
เอ้ย สองเล็ก แล้วก็ข้อสี่ใหญ่
โอ้
โอ้โห อ่าฮะ โอเคนะจ๊ะ
อะไรอยู่ดีนี่มาปักใต้คืออะไรงงอะ
ไม่โอเค
ยังจดไม่เสร็จเหรอ
ยังอาจารย์
ใครจดไม่เสร็จไปดูต่อใน YouTube ไหม <laughs> ปั่นยอดวิว เออ
สรุปไม่เห็นค่ะจางค่ะ
ฮะ
สรุปในนี้จาง
รู้ไหมว่า YouTube มันซูมได้
รู้
ซูมได้นะ YouTube มันซูมได้ ซูมวิดีโอได้ ซูมซูมได้ YouTube ซูมได้
เออ
สมัคร
อูอูอู
พรีเมียมทุกแอป
เย้มีตังค์แล้วเนาะ
Netflix ก็มี เออ Disney Hotstar ก็มี เพราะว่าลืมยกเลิกแล้วมันคิดรายปี
ใจเต็มไหมคะใจเต็มไหมคะ
จ่ายเต็มดิ
อย่า
นี่อยากรวยอะ
ฮะ เมซอนกินทุกวัน
แม่ ต่อให้ก่อน
หายใจแรงมากอะ
จ๊ะ
โกโก้
โกโก้
ต่อไป
อ้าว แบบฝึกหัดที่ห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เนี่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จบหนึ่งกระดานแล้วนะ เขาบอกว่าให้ f และ g มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนจริง fx เท่ากับ gx ที่ไม่เป็นหนึ่งฟังก์ชันต่อเนื่องทุกจุดจงพิจารณาว่าเฮ้ยอันนี้ยาวไม่เหมาะกับเวลาที่จะไปกินข้าว ข้ามไปหนึ่งร้อยสิบสามลูก เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำตอนแม่น เพราะว่าหนูต้องทำโจทย์ข้อนี้มาแล้ว พยายามทำเองนะ ถ้าไม่ทำเอง ข้างหลังจะทำไม่รู้เรื่องเลย ที่เราข้ามมาเนี่ยนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสิบสอง
ฟิสิกส์แล้วก็
วันนี้ให้มาดูที่หน้าหนึ่งร้อยสิบสามก่อน อนุพันธ์ของฟังก์ชัน
หน้าหน้าไหนนะ อันนี้เหรอ
อ่า เปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสาม อุ้ยทำไมวันนี้ปากกาไม่ค่อยเป็นใจ มันจะได้เนี่ย อากาศร้อนไปเหรอ
โอ้ยอากาศเย็นนะ
วันนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
เย็นแล้วเหรอ
เออใช้คำว่า
อาจารย์แต่แต่มัน
อ๋อเหรอพนักครูรอ
เย็นมันไม่มีไม่มีแดด
อบอ้าวอ่ะ มันอบอ้าว
ฮะ มันอบอ้าว มันอ้าวอบได้ไหม อ้าวอบเนี่ย
ได้ค่ะ
อนุพันธ์ของฟังก์ชันเราบอกว่า อืม แต่การเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย อ่ะ วันนี้เราจะเรียนสิ่งที่เรียกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยก่อน ครูจะสอนไม่ตามหนังสือเป๊ะๆนะ เพราะว่าละเอียดเกิน อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย ไว้ อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย เขาทำกระดานสูงหรือว่าครูตัวเตี้ยเนี่ย เหรอ
เขาทำกระดานสูง
เออ เขาทำกระดานสูงเนาะ
ใช่อาจารย์ไม่
เออต้องให้คะแนนเพลงเพิ่มไหมเนี่ย เมื่อกี้ใครบอกครูตัวเตี้ย
เย้
อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของกราฟนะ เราบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรามีกราฟอยู่กราฟหนึ่ง เป็นกราฟ เอส ที แล้วกัน แหม แวะไปวิชาอื่นอีกแล้ว S คืออะไรลูก
ใต้
S ใต้อะไรล่ะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว วางผิดที่ เอาละเสียฟอร์มเลย เสียฟอร์มอะไรเงี้ย กราฟ เอส ที S คืออะไรลูก ประธานอะไรเรา วิชาอะไรเนี่ย กราฟ เอส ที
เอสคือ
ฟิสิกส์ S คือ
เวลา
การกระจัด อะไรครับเนี่ย มันใช้มาสามปีรวดเลยนะ T คืออะไรลูก
เวลา
เวลา
ทีเทระ
เย้ท่องโชว์ละหนึ่ง
จบแล้วเลย
ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นสี่นะ ตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นยี่สิบ สมมุตินะ ถ้ากราฟนะ ถ้ากราฟของเวลา ถ้ากราฟของเวลาตัวนี้ เอ่อ ถ้ากราฟ เอส ที ตัวนี้เป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้นะ กราฟ เอส ที แบบนี้ เป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้ เราจะบอกว่าเราจะหาอัตราการเปลี่ยนตำแหน่งต่อเวลานะ อัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลง ตำแหน่ง หารด้วยเวลา หรือเราจะเขียนได้ว่า เดลต้า เดลต้าเขียนไงลูก
เดลต้าคือ x x x
เดลต้าเป็นไง
หนึ่งสี่เหลี่ยมหรือเปล่าสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนะ เดลต้า S ส่วนด้วย
T
เดลต้า T แบบนี้เรียกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย โอเคนะ S เปลี่ยนไปเท่าไหร่ดูจากกราฟลูก
S เปลี่ยนไป
เอา ยี่สิบ มาลบกับ
ห้า
ห้า เห็นไหม S เปลี่ยนไปที่ห้า เอ่อ ยี่สิบ ตรงเนี้ยคือเดลต้า S ที่เปลี่ยนไป เห็นไหม หารด้วยเวลาที่เปลี่ยนไป ตรงนี้คือเวลาที่เปลี่ยนไปเรียกว่า
เดลต้า T
เดลต้า T ก็คือเอาอะไร ลบอะไรลูก
เอาสี่สอง
สี่ลบสอง นะ ถ้าเริ่มจุดบนต้องเอาจุดหลังก่อน เพราะควรดับมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าเริ่มจุดนี้ก็ต้องเอาห้าขึ้นทีหลัง สองก็ต้องตามหลังด้วย นะจ๊ะ ยี่สิบลบสิบห้าเหลือ ไอ้ยี่สิบลบห้าเหลือ
สิบห้า
สิบห้า ส่วน
สอง
มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุด
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นอะไรเนี่ย หน่วยเป็นอะไรลูก
เมตร
อ่ะ S S ให้หน่วยเป็นเมตรนะ แล้วก็ T หน่วยเป็น
วินาที
วินาที
เป็นเมตรต่อวินาที
เมตรต่อวินาที เราเรียกอัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งต่อเวลาว่า
อัตรา
V
อัตรา อัตรา
อัตราเร็ว
V
V คืออะไร
อัตราเร็ว V
การกระจัดต่อเวลาได้
V
เรียกว่า
อัตราเร็ว
อัตราเร็ว
ความเร็ว
อ๋อ
ต่างไงกับอัตราเร็ว
มันไม่ มันไม่นิ่งหรอ
ต่างไงกับความเร็ว
ความเร็วก็คือความเร็วนะคะ
<laughs> มันออกข้อสอบคู่กันนะ ที่ที่สอนคู่กัน เพราะมันออกข้อสอบคู่กัน ปีแล้วใช้ตัวเก็บประจุมาออกเรื่องนี้นะ ไอ้ฝน เบี้ยวปะน่ะ
ไม่เบี้ยว
นะ ปีที่แล้วออกข้อสอบ ตัวเก็บประจุ ในข้อสอบคณิตศาสตร์นะ ปีก่อนออกข้อสอบเหมือนจะเป็นปริมาณนี้แหละ ปริมาณความเร็วนี่แหละ ในข้อสอบคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นมันเชื่อมกัน ครูขอแวะนิดนึง ความเร็วกับอัตราเร็วต่างกันไง ต่างกันอย่างไรลูก
ความเร็วไม่คงที่
ไม่เกี่ยว
อะไรอ่ะ
ความเร็วกับอัตราเร็วต่างกันไง
ความเร็วจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ไม่เกี่ยว
อะไรอ่ะ
โอ้ความเร็วกับอัตราเร็วต่างกันอย่างไร แล้วอัตราเร็วอ่ะ
ก็คืออัตราเร็วก็ก็คืออัตราเร็วแหละอาจารย์
ก็คืออัตราเร็วตีตายเลย ต่างกันยังไงลูก
แป๊บนึงค่ะ ความเร็วจะเป็นวิ
ฮะ
ปวดท้อง
ยิ้มอย่างเดียวเลย
อัตราเร็วคือระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ในหนึ่งหน่วยเวลา
ความเร็วอ่ะ
ความเร็วคือขนาดของการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้หนึ่งหน่วยเวลา เป็นปริมาณเวกเตอร์
อืม เป็นเวกเตอร์นี่คือ keyword เลย
อ่า
ความเร็วเป็นเวกเตอร์ต้องมีทั้ง
ขนาด
และ
ทิศทาง
ทิศทาง
อัตราเร็วเป็นสเกลาร์
อ่าอัตราเร็วเป็นสเกลาร์มีแค่
ขนาด
มีแค่ขนาด only แสดงว่ายังไม่เริ่มอ่านฟิสิกส์
อ่านแล้วแต่ลืม
อ่านแล้วได้ไงนี่เรื่องแรก
ฟิสิกส์ฟิสิกส์เรียนแล้วไง
ฟิสิกส์นะอ่าอันเนี้ยเรียกว่าอัตราเร็วเฉลี่ยโอเคปะอัตราเร็วเฉลี่ยคราวนี้เรามาดูในแบบฝึกหัดของเราให้นักเรียนดูที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งโลกแบบฝึกหัดที่หนึ่งแบบฝึกหัดที่หนึ่งบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เมื่อเทียบกับ x เปลี่ยนจากสองไปสามอ่ะมาดูแบบคณิตศาสตร์บ้างอันนี้คือแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนเราเรียนในฟิสิกส์กำลังจะบอกว่าเราเรียนมาแล้วผู้ถาม เจ็ดจุดห้า มันมันคืออะไรอ่ะ
คือความเร็ว
V เป็นอะไรของกราฟ เอส ที
ความเร็ว
V เป็นความเร็วแต่มันเป็นปริมาณเกี่ยวข้องอย่างไรกับกราฟ เอส ที
โอ้โหยากเลยคำตอบเนี้ย
คำถามยากจัง
ยากเลยอ่ะ
อาจารย์ไซส์แล้วก็อะไรตัวอะไรเปล่า
Direction ลูก
เขียน
ทิศทางทิศทาง
ไม่ใช่อ่ะตรงอัตราเร็ว
อัตราเร็ว size only ขนาดเท่านั้น V เป็นอะไรของกราฟ เอส ที
ความเร็ว
ความเร็ว V คือความเร็วแต่เมื่อพูดถึงกราฟแล้วมันเป็นส่วนประกอบไหนของกราฟ
โอ้โห
ความชันกราฟ เอส ที ความชันคือ V ฉันอย่าทำหน้าอย่างนั้นเหมือนไม่เคยรู้มาก่อนฮะใช้ตัว M ได้ไหมได้ในคณิตศาสตร์แต่เราใช้ V เพื่อให้รู้ว่ามันคือ
ความชันเอ้า
ความเร็ว ความเร็วการกระจัดไม่ครูเขียนกราฟการกระจัดไง
แล้วชันเต็มที่เลย
อ่า V คือความเร็วซึ่งเป็นความชันของกราฟ เอส ที คืนไปหมดแล้วมสี่เรียนกับใครมาเนี่ย
อุ้ย
กราฟ วี ที ไปเอาคืนกลับมาให้หมดนะ กราฟ วี ที ความชันคือ V คืออะไรลูก เอาก่อน V คืออะไรก่อน
ความเร็ว
ความเร็ว
ความเร็ว T คือ
T คือเวลา
เวลา
เวลา ความชันก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ถูกไหม
คิดมาถึง
m เท่ากับเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ความชันเดลต้า y คืออะไรที่เปลี่ยนไป
อ่า S ไม่
v ที่เปลี่ยนไปก็แกนตั้งเป็นตัว v โอเคเปล่า y ที่เปลี่ยนไปก็ต้องเป็น
สรุปอันเนี้ยไม่ไหว
เดลต้า v
ไปไม่ได้
อย่าสตันอย่างนี้สิ ส่วน x ที่เปลี่ยนไปเป็น
T
ที
เดลต้า t v ส่วน t ได้ตัว ฟิสิกส์ฟิสิกส์
อะไรนะคะ
v ส่วน t ได้ตัว
F
เออ
M
V
เออ
M
การเปลี่ยนความเร็วต้องทำยังไง ขับรถอยู่ อยากทำให้มันเร็วขึ้น
เกี่ยวกัน
เหยียบคันเร่ง A คือไอ้ความ เพราะฉะนั้นความชันของมันก็ต้องเป็นความเร่งเพราะความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนไป
ความเร็ว
โอ้
โอ
ย้ยากจังวะ
มันยากอะไรเนี่ยมสี่อยู่เลย ยังไม่ได้ยังไม่ขึ้นเนื้อหาอะไรเพิ่มเลยนะ
ได้
อันนี้กำลังจะเล่าให้ฟัง อย่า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 เพิ่งตกใจ เอาใหม่ กูเปลี่ยนใหม่ กูอยากได้พื้นที่ใต้กราฟ อ่ะ พื้นที่ใต้กราฟตัวนี้นะ กูบอกว่าพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เนี่ย มันก็คือ พื้นที่ใต้กราฟรูปอะไรลูก สามเหลี่ยมสูตรว่า
หนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน
หนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน สูงคือตัว
ตัว V
วี
สูงคือตัว v ฐานคือตัว
M
เอ ที
t นะ
เต็มปากเต็มคำ
สูงคือตัว v ฐานคือตัว t เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟบริเวณแถวแถวนี้ มันก็คือ v คูณ t กลายเป็นตัว วี ที คูณกันได้อะไรโลก
เอ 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 เอส
S เพราะอะไร ก็นี่ไง v เท่ากับ s ส่วน t เห็นไหม ย้าย t ขึ้นไปคูณก็เลยได้เป็น s เท่ากับ วี ที คุ้นสูตรนี้ไหมเนี่ย ไม่คุ้นแล้ว
คูณ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟของกราฟ วี ที คือตัว s ลาไปแก้ว ลาไปแก้ว <laughs> เรียนอย่าหลับนะลูก หนูจะไม่ได้อะไรเลย เหมือนตอนเนี้ยหนูไม่ได้อะไรมาเลยเนี่ย ไม่ได้บ่นเนี่ย บ่นอยู่ <laughs> บ่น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  หยุดบ่น อ่ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟคือตัว s โอเคนะ อย่าลืมนะ อันนี้คือเรื่องเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ช่างมัน ไปดูหน้าหนึ่งร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบห้าดีกว่าร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าบอกว่าเขาให้ อ่ะหนึ่งร้อยสิบห้าข้อที่หนึ่งนะ เขาบอกว่าให้ y เท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังสอง y เท่ากับหนึ่งส่วน x กำลังสองให้หาอัตราการเปลี่ยนแปลงเมื่อ x ตัวเนี้ยเปลี่ยนจากเลขสองไปยังเลขสามอ่า x เปลี่ยนจากสองไปสามเขาอยากรู้ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร วิธีการหาตัวนี้เราก็จะใช้เหมือนเดิมเลยคือ เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x ทันปะ จากโจทย์ x เปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไรโลก
จากสองเป็น
สองไปเป็นเลข
สาม
สามเอาสองลบสามหรือสามลบสองดีสามลบสองเอาสามตั้งนะ เอาสองมาลบ เดลต้าคืออัตราการเปลี่ยนแปลงกว้างๆนะ คือการเปลี่ยนแปลงกว้างๆ x เปลี่ยนจากสองไปสามก็เอาสามมาลบกับสอง y เราก็เอาค่า x ที่เป็นเลขสามไปแทนเพื่อหาค่า y เอาค่า x ที่เป็นเลขสองไปแทนเพื่อหาค่า y กูเลยบอกว่าถ้า x เป็นสองได้ y เป็น
หนึ่งส่วนสี่
หนึ่งส่วนสี่ถูกต้อง นี่ไงเอาสองไปแทนสองกำลังสองเป็น
สี่
สี่ x เป็นสอง y ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ x เป็นสาม y เป็นอะไรโลก
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนเก้า
เก้า
หนึ่งส่วนเก้า
อุ้ยเก้าเหมือนตัวนั้นเลย
นะเราจะเอาหนึ่งส่วนเก้าลบหนึ่งส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเก้า
อ่ะมีคนบอกว่า
หนึ่ง
มีคนโทรมาใครโทร
ไม่รู้ไม่มีชื่อ
ไม่รู้ตัดสายอ่ะเอาหนึ่งส่วนเก้าลบหนึ่งส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนเก้า
หนึ่งส่วนเก้าลบหนึ่งส่วนสี่
เพราะว่า
เพราะว่ามันมาก เพราะว่าเราตั้งสามก่อนลบสอง
เพราะเราตั้งสามก่อนถูกต้อง
เย้ตึง
เราก็เลยได้หนึ่งส่วนเก้าลบออกด้วยหนึ่งส่วนสี่ลบกันได้เลยโลก
ได้หนึ่งส่วนไม่ใช่
ต้องหาคอรนอก่อน
หาคอรนอก่อนทำส่วนให้เท่ากันคูณไขว้ไปเป็น
สี่
สี่ลบ
เก้า
คูณไขว้มาเป็นเก้าตัวหน้าเก้าคูณสี่ สามหกกับ
สามหก
สามหก
สามลบสองเหลือ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ
เหลือลบห้า
เป็นลบห้าส่วน
สามหก
สามหกจบนี่คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ที่เราต้องการหา
คำตอบแล้วเหรอ
จบแล้วหนึ่งข้อ อันนี้ข้อหนึ่งหนึ่งย่อย
ตอบอะไรนะ
ว้าว
ลบห้าส่วนสามสิบหก
กูตอบลบห้าส่วนสามสิบหก
ลบห้าส่วนสาม
อืม จดวิธีทำไปด้วยนะลูก
เยอะจัง
เผื่อเอาไว้อ่าน
ฝนหาให้หน่อย
เผื่อเอาไว้อ่านตอนสอบ
ผลส่งในกลุ่มนะแป้ง
โอเค
นะคะ โอ้ยตรงนั้นมันไม่เห็น
ก็คืออาจารย์บังอ่ะ
ฮะ
บัง
ไม่เชื่อ บังอะไรไม่ต้องจดอะไร
แค่หนึ่งนะแค่เลขหนึ่ง
ทำข้อสองสามสี่เหรอคะ
เออทำสองสามสี่
พอแล้วมั้งคะอาจารย์
สามข้อใหญ่ลุยเสร็จส่งไปกินข้าวได้
โอ้ ไม่น่าเสร็จ
ไม่น่าเสร็จ
ก็ร้อยสิบหกด้วยเหรอคะ
ใช่ ไม่เยอะนะคิดเลขธรรมดาอันนี้อธิบายมาเลยช้าเฉย
อันนี้ให้ทำในคาบเหรอคะ
ทำในคาบโลกทำให้เสร็จ จบข่าวเช็คชื่อดีกว่า สำหรับทางวิดีโอสวัสดีจ้า ผลปิดวิดีโอให้กูหน่อย